กล่าวสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจของน้องอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ได้ติดตามจนตอนนี้จะแสนซับแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณจากใจนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามคัดสรรนะครับ แล้วก็นำสิ่งดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบสนุกสนานนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้นำเอาพระที่เมตตามหาเสน่ห์นะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเลย จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็คือองค์นี้แหละครับ หลวงปู่ยิ้มหรือพ่อเฒ่ายิ้มนะครับแห่งวัดหนองบัวนะครับ องค์นี้ถือได้ว่าเป็นพระที่มีความเป็นพิมพ์นิยมนะครับ แล้วก็มีความที่ความมันในที่นี้หมายถึงว่าเป็นพระที่มีการลงรักนะครับ มาตั้งแต่โบราณในอดีตนะครับ เพื่อจะรักษาเนื้อหาของพระนั้นไว้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่มีความมันแล้วกันต้องบอกอย่างนี้นะครับ พระที่มีความมันเนี่ยที่บอกมีการลงรักเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงอายุความเก่าของพระได้ 50 ปี 100 ปี 70 ปี รักแดงรักม่วงรักน้ำตาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะบ่งบอกถึงอายุความเก่าของรักนั้นได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมได้นำเอาพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยที่เขาว่าหายากมากนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลวงปู่ยิ้มหรือว่าพ่อเฒ่ายิ้มวัดหนองบัวเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ในลุ่มน้ำแม่กลอง หรือที่เรียกว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่โด่งดังนะครับ ที่มีพระที่มีราคาแพงแสนแพงนะครับ ก็ถ้าเป็นในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็หลวงปู่ดีวัดเหนือ แล้วก็หลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้นะครับ นี่ลูกศิษย์ท่านในจังหวัดเมืองกาญจนบุรี และจังหวัดใกล้เคียงกันนะครับ ก็มีหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ หลวงปู่ใจแห่งวัดเสด็จ หลวงปู่ใจเนี่ยได้ตำรับสรรพวิชาของหลวงปู่ยิ้มมาเนี่ยจนมากมายนะครับ โดยเฉพาะตะกรุดหัวใจโลกธาตุนะครับ หลวงปู่ใจเนี่ยได้รับจากหลวงปู่ยิ้มมาเต็มๆนะครับ เพราะว่ามีการสร้างลาไม้คล้ายคลึงแต่ไม่ได้มีการสร้างทับรอยอาจารย์นะครับ ก็ถือได้ว่าในยุคโบราณในอดีตเนี่ยคือพระเกจิอาจารย์องค์ใดที่มีความแก่งกล้าสรรพวิชาต่างๆเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแวะเวียนเปลี่ยนไปการเรียนวิชา บางคนก็เรียนสำเร็จบ้าง บางองค์ก็เรียนไม่สำเร็จบ้างนะครับ ก็สุดแท้แต่ความรู้ความสามารถในพระเกจิ หรือในญาณสัมผัสของเกจิในยุคโบราณในแต่ละรูปนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับเห็นไหมครับ องค์เนี้ยแทบจะไม่ต้องดูอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ความเก่าของที่ผมบอกว่าเนื้อของลักเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่าเป็นพระที่มีอายุอานามเป็น100 ปี แต่มาดูพิมพ์กันเล็กน้อยเพราะว่าเนี่ยขนาดลงรักแล้วเนี่ยก็ยังเห็นเลยนะครับว่าตรงนี้ยังมีร่องของมือเนี่ยนะครับตรงนี้ปกติจะมีร่องนะครับเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับเป็นร่อง และพระปู่ยิ้มนะครับถ้าท่านสังเกตดีๆนะ ในด้านหน้าเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าด้านหลังนี่นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเหมือนกับมีตรงเนี้ย curve ขึ้นมาแล้วแบบเป็นคล้ายๆตรงแขนเนี่ยม้วนขึ้นมา ก็จะดูแบบอกผายไหล่ผึ่งจะใหญ่กว่าด้านหลังเล็กน้อยนะครับ และตำหนิในแม่พิมพ์นะปกติเนี่ยตรงรอนท้องเนี่ยก็จะติด2ขีดแต่องค์นี้มันมองไม่ได้เพราะว่าเป็นพระที่มีการลงรักและก็ไปกบ ความเป็น ตำหนิในแม่พิมพ์นั้นไปนะครับ ตรงเนี้ย ดังเห็นนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ จะเป็นร่อง จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ร่องจิกร่องนี้นะครับจิกเนี่ยร่องเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยจิกอยู่ที่ตรงข้อศอกระหว่างเข่ากับข้อศอกตรงนี้เป็นตำหนิในพิมพ์นะต้องติดนะตรงนี้ใจความสำคัญมากๆนะครับ อันเนี้ยร่องแขนต้องติดนะครับเพราะพระปู่ยิ้มเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะมีความลึกมากๆแต่องค์เนี้ยเนี่ยที่ ไม่มีความลึกเพราะว่าเป็นพระที่มีการลงรักนะครับจะบ่งบอกถึงอายุที่ผมบอกตั้งแต่แรก ถ้าเป็นคนที่เล่นเครื่องรางนะผมบอกเลยนะ ถ้าเป็นนักสะสมหรือคนที่เล่นเครื่องรางนะ ก็ จะเห็นเลย ว่า จะแยกแยะได้เลยว่าคนรักอายุความเก่าของพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยเก่าขนาดไหนเก่าจริงๆนะครับ ไม่ได้แกล้งเก่านะนี่ด้านข้าง เห็นไหม นี่ด้านข้างเราจะได้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าด้านข้างเนี่ยนี่ด้านข้างเห็นไหม ให้ดูด้านข้างเห็นไหมครับตรงนี้จะมีคล้ายๆ curve หนึ่งเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม จะเหมือนกับด้านหลังอ่ะเหมือนกับปั้นแล้วไปแปะด้านหลังจริงไม่ใช่เป็นพระที่ มีในพิมพ์นะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยที่บอกว่าดูง่ายเพราะมีฝุ่นความเก่าขี้ยุงไข่ยุง แล้วก็ ลักที่นำมาลงพระเนี่ยบ่งบอกได้ว่าลักเนี่ยมีอายุ100 ปีเป็น100 ปีนะครับนี่ด้านหลัง เห็นไหมครับ นี่จุ่มเลยนะองค์นี้จุ่มเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูแล้วแข็งแรงไหมฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเห็นเลยว่าพระ จะเป็นเนื้อหาที่จัดมากนะครับ เป็นเนื้อหาจัดจ้านมากๆนะครับ คืออย่างเงี้ย คล้องแล้วสบายใจเว้นการสวดเพราะว่าเขาบอกปู่ยิ้มเก๊ดีเก๊ดีผมบอกให้ฟังยังห่างฝีมือนี่ยังห่างผมบอกเลยนะครับพิมพ์ทรงก็ทำไม่ได้แล้ว ได้แค่เนื้อหาแต่ตำหนิในแม่พิมพ์มันก็ไม่ติด นะครับมันไม่ติดมันคนละเรื่อง เขาบอกเก๊ดีเก๊ดีจริงๆไม่มีหรอกครับมันอยู่ที่ว่าเรามีความรู้ความสามารถหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่มีอย่างนี้เนี่ยมาให้ผมเช่าบูชาได้องค์ละเป็นหลักล้านนะครับสวยๆผมรับเช่าถึง2ล้าน3ล้านนะถ้าสวยๆจริงๆถูกใจผมนะพระปู่ยิ้มนะครับเห็นไหมครับด้านข้างเห็นไหม นี่ตรงนี้เห็นแล้วมีร่องของมือร่องนิ้วเห็นไหมอยู่ตรงด้านบนเป็น curve เห็นไหม นี่ด้านข้างเห็นไหมพระค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ถ้าปู่ยิ้มเนี่ยถ้าเผื่อไม่มีการลงรักเนี่ย พระเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ชำรุดง่ายเพราะว่าเนื้อเนี่ยจะสวกๆแต่พอที่เขานำไปลงรักแล้วเนี่ย พระเนี่ยจะมีความแข็งแรง และพระที่ลงรักของปู่ยิ้มส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหาได้น้อยด้วยเพราะส่วนใหญ่องค์ที่มันสวยๆเนี่ยจะเจอในพระที่มันไม่ค่อยมีการที่มันลงรัก แต่องค์เนี้ยเล่นหาแบบเนี้ยผมบอกได้เลยนะครับว่าสบายใจ และใครก็ดูได้ไม่ใช่เราดูได้คนเดียวเพราะอะไรเพราะว่าความเก่าของ เนื้อหาของ พระเนี่ยที่มีการลงรักเนี่ยมันบ่งบอกถึงอายุอานามว่าพระองค์นี้เนี่ย มีเนื้อหาอายุเป็น100 ปีนะครับ ก็ วันนี้ ผมก็อยากจะ นำมา ทำเนี่ยให้เพื่อนๆ ที่มีความสนใจในพระปู่ยิ้มเนี่ยเห็นไหมครับด้านข้างด้านล่างด้านก้นเห็นไหม มันจะมีร่องเลยเห็นไหมยังติดอยู่เลย นะครับ ได้เป็นแท้ทุกองค์และเข่าเนี่ยเข่าด้านเนี้ย เข่าด้านซ้ายมือพระซ้ายมือเราเนี่ยขวามือเราซ้ายมือพระเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะหนาๆกว่าเข่าฝั่งซ้ายเป็นทุกองค์เข่านี้จะมี curve ขึ้นสูง และตรงเนี้ยจะมีที่ผมบอกจะมีเส้น2เส้นอยู่ในร่องท้องนะครับทุกองค์ ก็เพื่อนๆเนี่ยพยายามดูพระเนี่ยเรียนรู้พระเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับต้องเรียนรู้พระแท้จากองค์จริงอยากเก่งอย่างเซียนต้องเรียนจากองค์จริง แล้วก็ดู ควบคู่ไปกับการเรียนรู้พระ ในหนังสือควบคู่กับการดูพระแท้จากองค์จริงไปด้วย จะทำให้มีความพัฒนาไปสู่การซื้อขายได้นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับพยายามเล่นพระเนี่ยก็เล่นที่ต้องดู เรียนรู้พระแท้จากองค์จริงด้วยแล้วก็ควบคู่กับการดูหนังสืออย่าไปเล่นตามหนังสืออย่างเดียวนะครับเพราะว่าท่านจะไม่สามารถจะรู้ขนาดของพระเลย จะดูได้แค่พิมพ์เพราะว่าในหนังสือบางครั้งรูปก็ใหญ่บางครั้งรูปก็เล็กซึ่งขนาดพระท่านยังไม่รู้บางคนโหได้มาองค์นี้เลยมันก็ไม่ใช่นะครับ บางคนองค์มาเริ่มมาองค์มาเอฟเลยมันก็ไม่ใช่ ท่านต้อง มีความ ที่ได้สัมผัส หนึ่ง สัมผัส จากมือดูด้วยตาและบางคนเนี่ยเอามาดมด้วยจมูกยังได้เลยนะครับเพราะต้องดูควบคู่กันไปในหลายๆแบบแต่ พระองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในรูปแบบที่ มีความแข็งแรงเพราะเป็นพระที่มีการลงรักและก็มีความมันมากๆความมันในระดับล้านเลยเพราะเป็นพระที่มีการลงรักนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ ทางบ้านนะถ้าท่านใดมีอยากให้ผมเช่าบูชานะครับก็สามารถเดินทางมาได้นะครับอาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับเจอกันที่ร้านคุณพระคุ้มครองสาขาจังหวัดนนท์นะครับ ก็ ถ้าเผื่อแนะนำพวกเพื่อนบ้านมา ผมมีให้ท่านนะ 20% สำหรับค่าแนะนำมาจนไปสู่ มีการซื้อขายนะ ท่านไม่ต้องเล่นพระเป็นไม่ต้องดูพระเป็นนะครับก็สามารถที่จะหารายได้ จากการแนะนำพวกเพื่อนบ้านมา ซื้อล้านหนึ่งนำไป 200,000 ซื้อ10 ล้านเอาไป2 ล้านงานง่ายมากนะครับไม่ต้องดูพระเป็นก็สามารถที่จะ เล่นพระได้ วันนี้ก็เรามาเรียนรู้พระ หลวงปู่ยิ้มพอสังเขปเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะนำให้ดูว่าพระที่มันมีความเก่าความมันความแท้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ การเข้าใจการตัดสินใจจ่าย ที่อยากจะจ่ายเงินในแพงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ในความมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆ ที่ศึกษาพระใหม่ก็ดีหรือว่าเพิ่งเข้ามาสู่ในวงการพระเครื่องก็ดีก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้าสู่ในวงการพระเครื่องก็อยากจะให้เรียนรู้ อย่างถูกวิธีนะครับก็ต้องเรียนจากองค์จริงแล้วก็ท่านก็จะนำไปต่อยอดได้ก็ต้องเรียนรู้กับการดูหนังสือไปด้วยถ้าอยากจะเดินทางมาหาผมนะครับที่ร้านคุ้มครองสาขาจังหวัดนนท์ก็เดินทางมาง่ายนะครับร้านผมอยู่ติดกับวงเวียนพระราม 5นะครับอยู่ฝั่งเดียวกับมหาลัยราชพฤกษ์อยู่ตรงข้ามร้านอาหารเสน่ห์ปลายจวักหรือว่าร้านอาหารสบายบาร์ตรงข้ามมาเลยนะครับผ่านหน้ามหาลัยราชพฤกษ์มาประมาณสัก300 เมตรเลยมหาลัยมาแป๊บก็จะเจอร้านผมอยู่ซ้ายมือนะครับ จะเห็นป้ายอิงเจ็ตติดอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางมาพบผมได้นะครับอาทิตย์แรกของเดือนที่3ของเดือน อย่าลืมแนะนำพวกเพื่อนบ้านมาด้วยนะผมมีให้ 20% นะครับสำหรับค่านำพานะครับนำไปสู่การซื้อขาย วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้านะครับมาอธิบายพิมพ์ทรงพอสังเขปนะครับก็อยากจะทำแบบเนี้ยเก็บไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาว่าพระอย่างนี้มันแท้ยังไงมันดูยังไง ก็เพราะว่าบางครั้งผมเทียบมือในพระเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าพระอ๋อขนาดเป็นขนาดนี้แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เห็นของแท้หนึ่งต้องเห็นของแท้บ่อยๆอันดับแรก2เรียนรู้ควบคู่กับการดูหนังสือ3ได้หยิบมาส่องได้จับได้สัมผัสนะครับผมรับรองได้เลยว่า ท่านก็ไม่นานก็จะต้องเก่งแน่นอนนะครับก็ฝาก กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวหรือพ่อเฒ่ายิ้มนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ไปไหนขอให้เจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับเพราะพระหลวงปู่ยิ้มเองนะครับก็โดดเด่น นะครับทางด้านเมตตามหานิยมแบบสุดๆนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับถือว่าเป็นพระปิดตาเบอร์หนึ่งของลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ครอบครองพระกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับแล้วก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้องอ้วนลอยฟ้า ครับผม